ค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับการออกกำลังกายในวันนี้นะคะจะเป็นการออกกำลังกายแบบญี่ปุ่นหรือเรียกว่า เอส เอส เอ็ม โปรแกรมนะคะซึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่นอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะในการที่จะออกกำลังกายจะประกอบด้วยลูกบอลหนึ่งลูกนะคะ ยางยืดหนึ่งเส้นนะคะ วงแหวนสองวง ห่วงยางวงใหญ่หนึ่งอันนะคะแล้วก็น้ำดื่มนะคะที่ต้องเตรียม แล้วก็มีเสื่อโยคะด้วยนะคะหนึ่งผืน วัตถุประสงค์ของการออกกำลังกาย แบบ เอส เอส เอ็ม โปรแกรมนะคะเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อสามส่วนนะคะในร่างกายก็คือกล้ามเนื้อต้นแขนกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าขานะคะเพื่อให้ผู้สูงอายุนะคะสามารถที่จะปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกตินะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับท่าออกกำลังกายนะคะ จะมีจะประกอบด้วย ท่า warm up หรือว่าอบอุ่นร่างกายนะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าท่าด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีท่าที่ออก เป็น basic นะคะท่าพื้นฐานจะมีด้วยกันทั้งหมดแถวบนนะคะจะมีทั้งหมดเจ็ดท่าด้วยกัน อันนี้คือการออกกำลังกายแบบยืนนะคะแล้วก็แบบยืนอีกอันนึงก็คือท่าสร้างกล้ามเนื้อด้วยอุปกรณ์นะคะอันนี้ก็ต้องอันนี้จะมีการใช้อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะว่า ใช้ออกกำลังกายในท่าไหนบ้างนะคะแล้วก็จะมีสำหรับท่านผู้สูงอายุนะคะที่ออกกำลังกายแบบยืนไม่ได้ก็จะมีออกกำลังกายโดยวิธีการนั่งนะคะ การออกกำลังกายด้วยวิธีการนั่งก็จะมีด้วยกันทั้งหมด เป็นแบบเบสิกนะคะเจ็ดท่าเหมือนกันนะคะแต่ใช้วิธีการนั่งและก็ออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์นะคะเพื่อสร้างกล้ามเนื้ออีกเจ็ดท่าด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะสอนทั้งหมดนะคะในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสำหรับท่าออกกำลังกายโดยการ warm up ก่อนนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าท่าท่าที่หนึ่งเรียกว่าบิดตัวไปมานะคะทำทั้งหมดสิบครั้งนะคะ จะไปด้านซ้ายก่อนสิบครั้งแล้วก็ด้านขวาสิบครั้งนะคะ เริ่มนะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่งหันหน้าไปด้วยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้างนะคะไปด้านขวานะคะสิบครั้งค่ะเริ่ม หนึ่ง สอง สามหันหน้าไปด้วยนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะอันนี้ก็เป็นท่าที่หนึ่งนะคะสำหรับท่า warm up นะคะท่าที่สองคือท่าบิดตัวนะคะยืนกางขานะคะเท่ากับหัวไหล่มือประสานกันด้านหน้านะคะก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ขาหลังเปิดนะคะยืดตัวขึ้นไปให้สุดทำทั้งหมดสองข้างนะคะข้างละสิบนะคะยืดตัวขึ้นไปนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง ยืดตัวขึ้นไปนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้างค่ะ เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่เท้าหลังเปิดนะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะอันนี้สำหรับท่า warm up ท่าที่สองนะคะท่าที่สามจะเป็นท่า ควงแขนนะคะจะมีควงแขนเข้าแล้วก็ออก ทำทั้งหมดห้าครั้งนะคะไปด้านหลังก่อนนะคะยืนกางขานิดนึงนะคะยกแขนขึ้นไปข้างหลังห้าครั้งแล้วก็ข้างหน้าห้าครั้งนะคะเริ่มค่ะหนึ่ง สองเปิดสะบักขึ้นนะคะ สาม สี่ ห้าอันนี้ออกนะคะต่อไปเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องไหล่ติดนะคะใช้ท่านี้นะคะก็จะหายจากอาการไหล่ติดได้ค่ะท่าที่สี่นะคะ อ่าท่า ยืดกล้ามเนื้อขา ท่านี้จะใช้เก้าอี้ด้วยนะคะให้ทุกท่านไปยืนหลังเก้าอี้นะคะ มือสองข้างจับ พนักเก้าอี้นะคะ เริ่มที่ขาซ้ายก่อนนะคะ ขาหน้าจะงอขาหลัง ขาหลังตึงนะคะ นับทั้งหมดสิบครั้ง ทางข้างซ้ายก่อนนะคะเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้างค่ะ เท้าขวาอยู่ด้านหน้านะคะ เท้าซ้ายอยู่ด้านหลัง ขาหลังตึงนะคะ ขาหน้างอ ทำทั้งหมดสิบครั้งค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ท่าสุดท้ายนะคะสำหรับท่าอบอุ่นร่างกายนะคะ จะเป็นท่าควงข้อมือ ยืนกางขาเล็กน้อยนะคะ เอามือประสานกันด้านหน้า แขนวางแนบลำตัว หมุนข้อมือไปด้านซ้ายห้าครั้ง ด้านขวาห้าครั้งค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมาด้านขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปควงข้อเข่านะคะ มือเท้าสะเอว ขาซ้ายก่อนนะคะ ควงข้อเข่าข้างนอกห้าครั้ง แล้วก็กลับเข้ามาข้างในอีกห้าครั้ง ข้างซ้ายก่อนนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควงเข้ามาข้างในห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนข้างค่ะ ออกข้างนอกก่อนนะคะ ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้ามาข้างในค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เก่งมากค่ะ